ในคลิปนี้พวกเรามีความยินดีและปลาบปลื้มใจมากๆครับ เนื่องจากว่าเหรียญที่เราทำงานชิ้นนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยครับ อย่าว่าแต่ได้พบเลยครับ ได้เห็นได้สัมผัสนี่ยังเป็นเรื่องยากเลยครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ครองใจคนไทยมาแสนนานครับ แล้วก็หายากอย่างยิ่งครับ เป็นเหรียญพระมหาชนก เป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ครับ เหรียญนี้ออกน้อยมากแล้วก็มักจะไปอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เป็นเข็มกลัดแล้วก็ถูกล้อมเข้าทรงไว้อย่างเรียบร้อยเลยครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ เมื่อเรามองด้านหน้าความงดงามของเหรียญและความช่างที่ทำงานชิ้นนี้ออกมาถือว่าทำงานชิ้นนี้ได้อย่างสุดยอดอย่างยิ่งเลยครับ สนใจงานชิ้นนี้ติดต่อเรามาได้ที่ ไลน์ แอด Maithong เก้าเก้า นะครับ หรือไม่ก็ที่ Paradise Park เสรีเซ็นเตอร์ชั้น จี ครับ